สวัสดีครับผม <coughs> ขออภัยครับ กะมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เพิ่งลงตัวใหม่ไปบรรยานี่ก็มาพ้ออีกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็โกงอีกแล้วนะครับ กะได้มาใหม่อีกแล้วครับ กะสิมารีวิวให้เบิ่งนะครับคร่าวๆนะครับ ว่ามันโกงแนวใดนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนะครับ เวอร์ชันนะครับ นี่นะฮะ มุมล่างด้านขวานะครับ หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ อ่า มาแล้วนะครับผม เบิ่งนะครับ แล่นเร็วครับผม อ่า อมตะนะครับ เป็นอมตะ แล่นเร็วพร้อม แต่ว่าถือเวลาถือพวก ถือพวกไม้นี่มันเลือดลดคือกันนะครับ แต่ว่าให้เป็นอมตะนะครับ อ่า เบิ่งบ้านนะครับ แล่นเร็วครับ เออ เออ เลี้ยง เลี้ยงซอมบี้ไว้ในบ้านพร้อมนะ เออ <laughs> เห็นไหมครับเนี่ย เห็นปะ มันตีเราเห็นปะครับ เนี่ย เลือดก็บ่ลดนะครับ เบิ่งนะครับ เป็นอมตะนะครับ โกงเงินพร้อมนะครับ สร้างฟรีนะครับ อ่า เป็นอมตะพร้อมนะฮะ อ่า บ่ต้องสืบครับ ตีนี่บักเร็วเลยแหละครับ ยืนเบิ่งซื่อๆมันก็ตายนะครับ ซอมบี้ เบิ่งเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเรือนนะครับ อ่า นี่นะครับ ของ ของก็หลายส่ำเก่านะครับ ของหลายคือเก่า อ่า ของหลายนะครับ นี่นะครับ อืม เดี๋ยวพาเข้าไปเปิดเบิ่งกล่องสักคราว โอ้ มันเร็ว แล่นเร็วหลายครับ สายตานะครับ อ่า เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนครับ ตัวเหม็น มันแบบเบิ่งบ่แซ่บว่ะ อ่า เดี๋ยวเราไป รีวิวกันเลยนะครับ ด้านนอก เดี๋ยวสิพาไปขาบอสเบิ่งนะครับ อ่า มีใครเคยขาบอสได้ไป เบิ่งมันแล่นครับ <laughs> แล่น แล่นเร็วขนาด จวดขนาด ตลกดีขนาดเนี้ย นี่นะครับปลาบอทนะครับนี่ นี่นะครับ เมื่อนี้ผมจะเป็นผู้พิชิต ปลาบอทนะครับมา เบิ่งนะครับ ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเดี๋ยวผมจะเป็นผู้พิชิต ปลาบอทให้ได้นะครับ ยืนเบิ่งซื่อๆก็ตายนะ <laughs> ถ้าเบิ่งนะครับ แต่ว่า ก็ต้องกินคือเก่านะครับ ถ้าเลือดอันนี้เบิดมันก็ตายคือเก่านะครับ แต่ว่าถึกตีเป็นอมตะนะครับ ของบ่ฟังเบิ่งบอทมาแล้วครับ รอรอมันแล่นไล่กัน <laughs> ตลกดีขนาดนะครับเบิ่งแล่นไกลนะ แล่นเร็วครับนะ บักหลายครับ <laughs> มันฆ่ากันเองก็ตายได้คือกันนะครับนะเบิ่งยืนให้มันฆ่ากันเองนะครับ อ่ามันสิพ่นพิษใส่กันนะครับนะ โอ้บอทมาสองตัวเลยครับ บอทสองตัวนะ <laughs> เบิ่งมันฆ่ากันกองเอเล่ครับนะ <laughs> มันบ่ได้ขายเด้มันฆ่ากันเอง <laughs> เออ นะครับก็สำหรับโกงตัวนี้นะครับ ผมก็สิบ่ให้ง่ายๆแล้วนะครับ ก็มาขอแนวแลกเปลี่ยนกันแหน่นะครับก็เพื่อสิหามาได้นะครับ ก็ บ่ขอหยังหลายนะครับ ขอแชร์ให้จักห้าสิบแชร์นะครับ ไลค์จักห้าสิบไลค์นะครับผม อ่า แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปว่าอยากได้นะครับใครอยากได้คลิปเนี่ยนะครับ อ่าใครอยากใครอยากได้ไอ้ เอ พี เค นะครับเนี่ยของเกมนี้นะครับโกงตัวนี้นะครับอ่าใครอยากได้โกงของเกมของของตัวเนี้ยครับเนี่ย เนี่ยตัวที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ยอมตะนี่นะครับนะ บนรถนะครับนี่สังเกตเบิ่งนะครับเนี่ย อ่า แต่เฮาตี ยืนเบิ่งซื่อๆก็ตายครับถ้าเบิ่งตัวเขียวๆนี่นะครับ นี่เห็นบ่ครับเห็นเลขเทิงหัวมันบ่ อ่าเห็นเลขเทิงหัวมันบ่ครับอ่า เลขมันสิลดนี่เห็นบ่ครับนี่คือผมกดตัวมีดนี่เห็นบ่ครับ นี่ยืนอยู่ซื่อๆครับนี่ ยืนอยู่ซื่อเราก็สามารถฆ่าบอทได้นะครับ อ่า เบิ่งนะครับบอสตายครับยืนยืนเบิ่งซื่อๆในบอสก็ตายนะครับ อ่า แลนมานี่เทื่อเดียวครับ นั่นเทื่อเดียวครับ <laughs> หันหน้ามาแป๊บเดียวตายมีพลังจิต อ่า เห็นไหมครับบอสตายไปแล้วครับตัวหนึ่งเห็นไหมครับนะ เห็นว่าตายป่ะครับนะ เราสามารถเอาการ์ดได้นะครับเนี่ยการ์ดตัวนี้เราสิมาหาได้น้ำบอสนะครับนะ <laughs> แกล้งบอสนะครับแกล้งบอส <laughs> เล่นเร็วอยู่เลยมันตีเร็วนะครับ พูดอ่ะเบิ่งเลือดเลือดบอสลงนะครับพูดอ่ะ ต้องแค่กดแชร์ไปซื้อ อ่า นะครับมักก็กดแชร์ให้กันนะครับอยากได้ก็กดติดตามไว้นะครับ อ่าแล้วผมก็สิลงแจกอยู่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็สิลงให้นะครับถ้าเบิ่งตัวนี้นะครับถ้าเบิ่งตัวคน ปั๊บตายครับผม <laughs> หันหน้าไป เดี๋ยวขาบอสเนี่ย ผู้พิชิตมื้อนี้ผมสิเป็นผู้พิชิตบอสนะครับปาบอสนะครับอ่า ปาบอสครับปาบอส อืม ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ เรียบร้อยครับผม นี่นะครับใส่กระบองก็ได้นะครับ อืม บองทุบแม่งเลยนะแต่บางคนเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บนิ่งนะครับ นิ่งครับผม เอาสวนขึ้นนะครับบัดนี้ บับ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 ยกซื่อๆยังบ่ทันได้ตีอยู่ตายละใจซอยเลยอะ <laughs> ซื้อธรรมดาดีกว่าเนาะอ่า อ่า อ่านะครับ จวดวะครับคุณเนาะ พิชิตบอสครับผู้พิชิตบอสนะครับ อ่า กดติดตามไว้นะครับก็กดติดตามกันไว้ รูประฆังก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดรูประฆังพร้อม นะครับ อ่า เดี๋ยวผมสิให้อยู่แล้วครับแต่ว่าจักสิมื้อใดเท่านั้นนะครับผม อ่าก็ขอฝากไว้นำแหน่เด้อครับ ปั๊มตายยืนเบิ่งซื่อๆก็ตายนะ ตาย <laughs> มักขนาดนะมักหม้องเดียว อ่า ได้อีก ได้อีกอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ได้ ได้อีกอยู่แป๊บหนึ่งอ่า เดี๋ยวผมสิไปบุก บุกบ้านบอสนะครับ ไอ้ที่ต้องใส่ ซี โฟ นะครับ ไอ้ที่ต้องใส่ ซี โฟ ไอ้ใส่ ซี โฟ ระเบิดนะครับ เราก็ไปเบิ่งกันนะครับว่า ข้างในมันมีหยังแหน่นะครับ อ่า พาไปเฉลยเบิ่งนะครับผม มันช้าแหน่ครับ มันบ่ทันได้มีมอเตอร์ไซค์นะครับตัวนี้ ก็สามารถ ตัวนี้ก็สามารถเอาไปเล่นกับเซิร์ฟ เซิร์ฟแท้ได้นะครับ อ่า เซิร์ฟแท้ที่เราโหลดมาจาก Play Store ครับ เอ้ย บ่แม่นเนาะ บ่ได้ครับ บ่ได้ อ่า ตัวนี้บ่ได้ครับ ตัวนี้มันเป็นตัว ตัวของ เอ พี เค เนาะครับ กับ เฮ้ย ตัวแล่นเร็วนี่ผมบ่แน่ใจนะ ตัวแล่นเร็วนี่ ตัวแล่นเร็วก็เป็นอมตะนี่นะ ผมบ่แน่ใจนะว่ามันเล่นกับเซิร์ฟแท้ได้บ่ เดี๋ยวผมสิลองเบิ่งก่อนนะครับ ลองเบิ่งเดี๋ยวผมจะเอามาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า บ้าน ที่มันต้องใส่ ซี โฟ เขานะครับ อ่า ซื้อ ซี โฟ เลยเฮา ครับ ซี โฟ ครับ อ่า เอาปืนทิ่ม ซี โฟ เลย อยู่ใส่ ซี โฟ อ่า เอามันคือให้ใส่ มันคือให้ใส่ค้อนวะ อ๋อ นี่มันก็ให้ใส่ค้อนทุบได้นะครับ บ่ เราบ่ต้องใส่ ซี โฟ แล้วนะครับ อ๋อ นี่ใส่อยู่ครับนี่ อ๋อครับ ครับของบ่มานะครับ เพราะว่ามัน มันเวิร์กทุกอย่างแล้วนะครับ คือมัน มันอมตะก็อมตะแล้วนะครับ อืม ตรงนี้ก็สามารถเอาขวานทุบได้เลย อ่า มีตัวปูนอย่างเดียว อ้าว มีมอเตอร์ไซค์พร้อมครับ เฮ้ย น้ำอิหยังวะคือเป็นสีเหลืองๆวะ เอามอเตอร์ไซค์มาจอดหยังอยู่นี่ เราคือขี่บ่ได้ซะ เราขี่ ขี่บ่ได้เลยหั้นครับ เอ้า มีมอเตอร์ไซค์นำนะครับ เออเว้ย เจ๋งว่ะ น้ำมัน น้ำมัน เดี๋ยว ลองเข้ามาซื้อน้ำมันเบิ่งดู น้ำมันซื้อได้อยู่บ่ อ่า น้ำมันได้อยู่ครับ อ่า อ๋อ เติมเต็มได้อยู่ครับ แต่มันหาใช้บ่ได้ ใช้บ่ได้นะครับมอเตอร์ไซค์แต่ว่ามีอยู่ ก็โอเคนะครับ ก็ส่ำนี้ครับผม ก็สนใจก็ตามข้อตกลงกันนะครับ อ่า ตามข้อตกลงกันนะครับผม ติดตามกันไว้หลายๆนะครับ เดี๋ยวมีโกงใหม่ๆเข้ามาผมก็สิไอ้เอามาแชร์ให้เบิ่งใหม่นะครับผม ก็สิเอามาแจกกันใหม่นะครับ มาให้กันใหม่ มาให้ลองเล่นกันเบิ่ง กับผมกับคนเล่นเกมคือกันนะครับ อ่า เข้าใจว่าการเล่นเกมม่วนๆ มัน มันมันน่ะนะครับ เอ่อ การเล่นเกมมันๆน่ะมัน มันต้องเป็นจั่งใดนะครับ รูปแบบเกมครับ ถึงเราสิโกง เราก็ เราเล่นเอาความมันนะครับ อ่า เราบ่ได้เอาจริงจัง คือว่าแบบจนติดนะครับ เราเล่นเอาความมันของมันนะครับ อ่า ก็ขอให้เล่นเกมแบบสนุกสนานกันนะครับ อ่า ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์นะครับผม สำหรับวันนี้ก็รีวิวนี้ก็ขอปิดไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ
น้องแล้วบ่แม่แก้วสาลิกา โอ้ยน้องแม่แก้วสาลิกา โอ้น้อแม่ยอดชูกัลยา เพียงนา ยังท่าเจ้าอยู่ขี่ควายบักตูเจ้าลืมแล้วบ่ ฝนตกมาน้ำตา ไหล เจ้าจากไปบ่คืนย้อนกลับมา ได้ข่าวว่าเจ้านั้นถูกลูกน้อยคืนบ้านกลับมานอนสมสารอย่างทรมานคือเขาตั๋วเขาต้มแล้วขายทิ้งประจานแล้วชีวิตก็เลยกลายเป็นแม่ฮ้าง อายเหลือโตนอยากสิกอดให้สุดแขนหลักได้เบิ่งสุอย่างที่ให้เป็นผัวหรือเป็นแฟนลูกน้อยอายสิเลี้ยงสิเบิ่งสิแยงอย่างแม่นแมนชุดที่พี่เจ้าคืนไม่แล้วพาเจ้ามาควงแขน เทียงนา ยังท่าเจ้าอยู่ขี่ควายบักตูเจ้าลืมแล้วบ่ ฝนตกมาน้ำตา ไหล เจ้าจากไปบ่คืนย้อนกลับมา Yeah บอยแรปอีสาน แรปอีสานมาฟัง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 เอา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 ฟังฟังฟังไปสุดคน หลาเอ้ย อ้ายบ่อยู่ ดูแลเจ้าของดีดีเด้อ อย่าฟ้าวมีผัวเด้อ ท่าอ้ายแหน่